อย่าให้พี่หันไปตรงไหนแล้วเห็นขี้ฝุ่นนะ
อะทำไมอ่ะ
ห้ามมีด้วยเหรอ
เพราะนั่นแหละผมบอกอย่าให้พี่หันไปตรงไหนแล้วเห็นขี้ฝุ่น มันก็เลยกลายเป็นวันวันหนึ่งผมไม่ได้ทำนอกจากมองหาขี้ฝุ่น
ทำไมต้องเป็นคนขนาดนั้นนะเป็นอะไรอ่ะ
ผมถูกฝึกมาแบบนี้สมัยเด็กอ่ะผมมีหน้าที่เป็นบัตเลอร์ของคนในบ้านพ่อบอกเลยว่า ฉันเจอขี้ฝุ่นที่ไหนแกจะโดน
โอ้โห
แล้วเขาผมก็กวาดกวาดเช็ดถูปกติแล้วพ่อก็จะมีวิธีหาขี้ฝุ่นแบบใครจะไปรู้อย่างเช่น สันประตูอะไรเงี้ย
เออมันหลบมุมอยู่
สันประตู
พ่อก็จะลากเก้าอี้มาเงี้ย
เออ
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปเอามือลูดสันประตูอ่ะ
โอ้โหตรงนั้น
เฮ้ยโดนตลอดเลย
มุมอับ
แล้วก็เจอแล้วก็ป้าบแล้วโดนตลอดเลยผมก็สุดท้ายพอมันถูกฝึกมาแบบนั้นมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนแบบนั้น
ดิอย่างเงี้ย สู้
เออพูดถึงพ่อบ่อยมากเลยนะ
คุณ ใช่นี่คุณพ่ออยู่ตรงนี้
นี่ของข้าวของนี่คือของพ่อหมดเลย
นี่คือโซนคุณพ่อ
นี่ไอ้ที่ นี่ไงนี่คือตัวหนังสือเมื่อกี้
อยู่ที่หนังสืออันนี้เลย
อยู่ในหนังสือเล่มนี้
ตีท้ายครัว